สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับ Channel Jumped ครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Asura เหมือนเดิมเลย วันนี้ก็จะพามาดูกับกิจกรรมตรุษจีนครับ ที่เพิ่งเข้ามาเมื่อ อาช่วง ต้นเดือนกุมภาเนาะ แต่อันนี้ก็รอไปมีนาละพอดี ผมติดงานครับ ก็เลยไม่ได้ทำคลิปสอนเล่นไป อันนี้ก็จะพามาดูบรรยากาศการเล่นกิจกรรมครับว่ามันต้องทำอะไรบ้าง อย่างแรกเลยก็ไปดู Battle Pass กันก่อน Battle Pass รอบนี้ผม อ่าพวกแฟชั่นพวกอาวุธทองอะไรเนี่ยก็มีปกติอยู่แล้ว แต่ว่าตัวที่เข้ามาใหม่เลยก็จะเป็นตัวนี้เลย มังกรแดงจักรกลครับ ก็ status เนี่ยก็ อ่าดีไหมเนี่ยก็ผมว่ามันดีนะสำหรับบางอาชีพ เพราะว่าเพิ่มทั้งเกราะเวทแล้วก็เพิ่มพลังโจมตีเวทโจมตีกายภาพ แล้วก็ มันเท่มากเลยครับ สำหรับ การ สำหรับอัพร่างสี่เนี่ยมันก็จะเป็นสามหัวด้วยแบบข้างล่างนี้ มันก็จะเท่มากๆเลย ในส่วนของ quest รายวันก็จะเป็นพวกนี้ครับ เข้ากิจกรรม ทำภารกิจประจำวันให้ครบสิบอย่าง อันนี้ก็เคยสอนไปแล้วเนาะ ก็จะเหลือช่วยเหลือหมวยกับได้รับเกี๊ยวซ่า อันนี้ก็คือจะเป็นการเล่นกิจกรรมครับ สำหรับ ภารกิจรายสัปดาห์ อันนี้ก็ ดีขึ้นมาเยอะแล้วครับ ก็คือ ช่วยเหลือหมวย แปดสิบห้า ตัว จากแต่ก่อนที่จะต้องไปตีขนมปังขิงอะไร ห้าร้อย ตัวอะไรเงี้ยครับ มันเสียเวลาไปเป็นชั่วโมงเลย เราก็เหลือแค่ช่วยเหลือหมวย แปดสิบห้า ตัวเนี่ย มันแป๊บเดียวครับ แล้วก็อันนี้ยังเหมือนเดิมเนาะ ได้รับเกี๊ยวซ่า อันนี้สำหรับคนที่ ต้องขยันจริงๆถึงจะทำได้ ขยันยังไงก็คือเราก็ต้องเล่น อ่าเขาเรียกอะไร เล่นกิจกรรมประจำวันทุก วันครับ ถึงจะครบได้ โอเค ต่อไปก็ไปดู ในส่วนของกิจกรรม ปราบเหนียนครับ ก็ ให้เราช่วยเหลือหมวยน้อยเชิดสิงโตเนาะ ก็ตามเมืองต่างๆ เขาก็จะมีระบุเลยว่า อ่า เมืองไหนมีกี่ตัวกี่ตัว แล้วก็เมืองที่เยอะที่สุดเนี่ยก็จะเป็นเมืองจินโจว ก็มีถึงสิบแปดตัวเลย เดี๋ยวเราก็จะไปกันที่เมืองนี้ด้วย ก็มาที่นี่เลย อันนี้ก็จะเป็นวาร์ปสำหรับคนที่ผูก ไอ ดี เท่านั้นนะครับ เราจะวาร์ปไปที่ค่ายพักแรมที่เป็นที่ลงดันครับ แล้วก็ขึ้นช้างต่อไปที่เมืองจินโจว ถ้าเรามาถึงปุ๊บเนี่ย ก็จะเจอกับพวกหมวยพวกนี้ครับ ให้เราทำการกดช่วยเหลือ โดย skill ช่วยเหลือเนี่ยก็จะอยู่ในช่องนี้ ทริคง่ายๆครับ ให้เราไปยืนใกล้ๆมันแล้วก็นับตกใจสี่ครั้งนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่า ทำไมถึงสี่ครั้ง ถ้าสี่ครั้งปุ๊บมันก็จะ ถ้ามันอยู่ก็คือให้เรากดครั้งที่ห้า แต่ถ้ามันหายเราก็จะไม่ต้องกด เพราะว่า cooldown มันจะวนมาไม่ทันครับ แต่อันนี้ก็คือได้แน่ๆแล้วเนาะ เราก็กดไปเลย แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย ถ้าเรายืนใกล้สองตัวเนี่ย เราก็จะได้ทั้งหมดสองครั้งด้วยนะครับ ปกติเนี่ยจะได้ตัวละสาม พวกประทัดอะไรเงี้ยครับ มันจะได้ทีละสาม แต่ถ้าเรายิ่งไปยืนเกาะกลุ่มอย่างเงี้ย เราก็จะได้ทีละหกเลย เราก็จะช่วยเหลืออย่างเงี้ยครับ ง่ายๆเลย อันนี้ผมเดินห่างออกมันมา ก็เลยหายไปอันนึงเนาะ ต้องยืนใกล้ๆตลอดครับ อย่างที่ผมบอกว่า แปดสิบห้า อันเนี่ยมันได้เร็วมากเลย เพราะว่า มันได้ทีละสามเนาะ แล้วก็ เล่นแป๊บเดียวก็คือได้ละ อันนี้ก็เห็นไหม ภารกิจรายวันผมก็เสร็จแล้วครับ ต่อไปเราได้ประทัดมาเราก็เอาประทัดเข้าช่อง อ่า shortcut ไปครับ นี่ผมตั้งไว้ โอเค เมื่อเราได้ไอ้พวกประทัดเนี่ยมันก็จะได้วันละสิบห้าครั้งเนาะ ให้เรา ถ้าเราทำเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ไปทำอย่างอื่นได้เลย แต่ว่าที่มี drop อีกเนี่ยก็จะเป็นพวกนี้ครับ มีหินซาดิส มีพลุ อีกอันหนึ่งก็จะเป็นยาหอมช่วยไล่ อันนี้ก็ดีเหมือนกัน ไม่แน่ใจว่าได้ไหมวันนี้ เป็นแบบไม่ล็อกด้วยนะครับ เราสามารถเอาไปให้ตัวอื่นได้เลย อันนี้ก็ช่วยเหลือไปเรื่อยๆ โอเค เราไปเข้ากิจกรรมเหนียนกัน โอเคครับ เข้ามาก็จะเป็นแมปจินโจเนาะ เอ๊ะ แต่ว่ามี ไอ้นักเชิดเหนียนเกิดมาแล้วเนี่ย อ่า ตัวเหนียนใหญ่เนี่ยมันน่าจะตายไปแล้ว เดี๋ยวผมค่อยตัดฟุตอีกอันนึงมาให้ดูเนาะ ก็สำหรับคนที่เข้ามาแล้วถ้าเรามี step ในการหลบเหนียนได้ดีเนี่ย ให้เราเข้า warp นี้เลยครับ มันก็จะมาเจอกับไอ้บอสสิงโตเหนียนตรงนี้ เดี๋ยวผมเอาภาพขึ้นให้เนาะ มันก็จะคอยไล่ skill มาเรื่อยๆครับ ถ้าเราไปโดน skill มันเนี่ย ก็จะตายเลยในทีเดียว เราจะทำยังไงให้ไม่ตายก็คือเราจะต้องเนี่ยครับวิ่งมาตรงเสานี้ เสานี้จะเป็นเสาของ buff ป้องกันการผลัก ถ้าเราโดน skill เนี่ย เราก็จะถามว่ายังตายไหมก็คือยังตาย แต่ว่าเราจะไม่โดนผลักครับ ก็ต้องรับ buff นี้ เสร็จปุ๊บวิ่งขึ้นมา รับอีก buff หนึ่ง อันนี้ก็จะเป็น buff ทอนความเสียหาย ก็คือถ้าเราโดน skill เนี่ย เราจะไม่ตายในครั้งเดียว เดี๋ยวผมทำให้ดู อันนี้ไม่รู้จะทำทันไหมนะ เราต้องวิ่งหาวงแดงๆครับ เดี๋ยวตีไปเลยเอาวิธีการเล่นก็คือให้เรา โอ้ไม่ทัน ให้เราปาประทัดอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆให้เอาประทัดมาใส่ไว้ในช่องคัด นี่เรายังมีบัฟอยู่นะ อ่าก็คือเงี้ยเราจะไม่ตาย แต่ถ้าเราไม่มีบัฟก็คือเราก็จะโดนทีเดียวตายเลยก็ถามว่ามันยังไงก็คือแค่วิ่งมาใหม่ครับ ก็ตีไปเรื่อยๆ อันนี้ก็ได้รับเกี๊ยวซ่าสิบห้าอัน อ่าโอเคเดี๋ยวค่อยๆตีไป คือเราตีไอ้นักเชิดหนึ่งครั้งเนี่ยเราก็จะได้เกี๊ยวซ่ามาหนึ่งอัน ถ้าเราไม่มีบัฟเราก็แค่เดินหลบออกมาครับก็ไม่มีอะไร ผมเดินหาก่อนมันไปกระจุกอยู่ไหนหมด ปกติมันจะเกิดเยอะกว่านี้นะครับ วิธีการเล่นก็ไม่ไม่ยากเลย พอไปอ่านใน ในรายการอัปเดตเนี่ยก็ค่อนข้างงงครับ เหมือนมันจะต้องทำอะไรเยอะแยะแต่จริงๆก็ไม่มีอะไร โอเค นี่ครบละ เราก็ออกมาดูเรื่องอ่าเกี๊ยวซ่าที่เราได้มาแล้วก็เป็นอั่งเปาเนาะ เป็นตัวนี้ ประทัดนี่ผมแนะนำว่าให้ทำแค่ตาม quest ครับก็คือวันละสิบห้า แล้ววันอาทิตย์เนี่ยเหมือนเดิมก็คือเรามาเก็บตกให้ได้หนึ่งร้อยยี่สิบอัน มันจะตกประมาณเราต้องเตรียมไว้ประมาณสามสิบอันนะครับวันอาทิตย์ ถ้าเราทำวันละสิบห้านะอันนี้ก็เป็นอั่งเปากับที่ได้จากการตีนักเชิดเนาะเอาประทัดปามันกับตีเหนียน ก็จะเป็น drop พวกเนี่ยครับอัมพันอีเทอร์ลูกอม ใบกันแตกเอ้ยไม่ใช่ใบกันแตกใบตีบวก แล้วก็นี่จะมีพวกรางวัลใหญ่ก็จะเป็นกล่องสุ่มอาวุธทองตัวแรกสัตว์ขี่ตัวแรกปีก แล้วก็อันนี้ครับก็จะเป็นหน้ากากงิ้วที่มาเข้าเซตกับ ตัวอ่าเขาเรียกอะไร ตัวปีก บี พี อีกรอบหนึ่งตัวนี้ โอเคอีกอันนึงก็จะเป็นตัวนี้เป็นเกียวซ่าครับเกียวซ่าเนี่ยก็จะเป็นเอามาไว้ craft เนาะ craft พวกตัวแรกอาวุธทองอ่ามังกรอามาสึแล้วก็เหนียนน้อย พวกนี้จะเป็นสัตว์ขี่ครับแล้วก็อันนี้ชุดเจ้าพ่อ ก็ที่ผมใส่ประจำครับเซตนี้ แล้วก็จะมีพวกพัดอันนี้หมวกต่างสีกับอ่าใน บี พี ที่เราจะได้ครับ มีอะไรอีก แล้วก็อัมพันธ์ก็เหมือนเดิมผมน่าจะแลกอัมพันธ์เพราะว่าช่วงนี้ก็ เน้นตีบวกเหมือนเดิมครับ พวกสัตว์ขี่พวกตั๋วอะไรเงี้ยผมก็มีพอละสำหรับกิจกรรมนี้ก็ คิดว่าน่าจะหมดแล้วครับ กิจกรรมนี้ก็เป็นกิจกรรมง่ายๆอีกอันหนึ่งที่ผมว่ามันเร็วกว่าคริสต์มาสอีก ก็คือทำแป๊บเดียวเสร็จละ ง่ายมาก สำหรับวันนี้ก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ ก็พามาดูบรรยากาศกิจกรรมตรุษจีนครับ ก็อัดมาไว้ เผื่อปีหน้าเหมือนเดิมเนี่ยก็ใครที่ยังเล่นไม่เป็นก็มาดูคลิปนี้ก็จะได้เล่นเป็นเนาะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ